สำหรับบัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ต่อนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลาย จะรับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในข้อศรัทธาจริต คือสำหรับศรัทธาจริตนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำในการปฏิบัติไปทั้ง6ประการด้วยกัน วันนี้เป็นประการสุดท้าย คือเทวตานุสติกรรมฐาน เพราะว่าท่านที่มีศรัทธา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้อารมณ์นึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ความดีของศีลความดีของทานการบริจาคและความดีของเทวดา เพราะว่าศรัทธาแปลว่าความเชื่อถ้าเราเชื่อคุณงามความดีทั้ง6ประการจิตย่อมไม่ตกลงในสู่ที่ต่ำ ก็เป็นปัจจัยท่านหลายก้าวเข้าสู่ความพ้นทุกข์เป็นอันดับแรกคือก้าวที่หนึ่งคือความเป็นเทวดาสำหรับเทวตานุสติกรรมฐาน ในเมื่อเราเข้าถึงความเป็นเทวดาได้แล้วอีกก้าวหนึ่งเราก็ก้าวเป็นพรหมได้เป็นของไม่ยาก เมื่อจิตเข้าสู่ระดับความเป็นพรหมได้แล้วการเข้าไปสู่พระนิพพานก็เป็นของไม่ยากเพราะเดินไปตามลำดับ นี้สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำ ในกรรมฐานคู่ปรับและสนับสนุนศรัทธาจริต ที่เรียกว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงคุณงามความดีหรือคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่ามีอยู่สองประการด้วยกัน คือหนึ่งหิริความละอายต่อความชั่ว สองโอตตัปปะความเกรงกลัวของผลของความชั่วที่ให้ความเป็นทุกข์กับเรา รวมความว่าคนที่อยากจะเป็นเทวดา ก็ให้เว้นความชั่วทุกประการเสียให้หมด นี่ถ้าเราจะพิจารณากันตามสำนวนนี้ เราก็จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานนั่นเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามบทบัญญัติที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ทรงยกขึ้นเป็นเหตุหรือว่าเป็นข้อในการสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแก่พระ ที่ประชุมกันใน วันมาฆบูชาสมัยนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ประกาศพระศาสนาด้วยเหตุสามประการ คือหนึ่งแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละความชั่วทั้งหมด สองแนะนำให้ประพฤติแต่ความดี สามทำจิตให้ผ่องใส จากกิเลส นี่เป็นอนุวาสสำหรับเทวตานุสตินี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ละความชั่วทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่ว จะเป็นทั้งคติของทางโลกก็ตาม คติของทางธรรมก็ตามเราไม่ทำทั้งหมด ในเมื่อเราไม่ทำความชั่วแล้วจิตมันก็เกาะความดี เป็นอันว่าความชั่วที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำให้ละ ก็หนึ่งทำจิตให้วุ่นวายไปสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น มองดูว่าคนนั้นเลวคนนี้ดีคนนี้สวยคนนี้ไม่สวย อย่างนี้เป็นต้น การไปมองดูเพ่งจริยาของบุคคลอื่นด้วยการเพ่งโทษท่านกล่าวว่าเป็นอุปกิเลส อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ให้ละเสีย อย่าไปสนใจกับเขาจงสนใจกับจิตของเราโดยเฉพาะ ควบคุมกำลังจิตของเราให้อยู่ในขอบเขตของกุศล ถ้าเราปฏิบัติได้ตามนี้องค์สมเด็จพระทศพลถือว่าท่านเข้าถึงสะเก็ดความดีของพระศาสนา นี่จัดเป็นเทวตานุสติกรรมฐาน และรายการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ละความชั่วเป็นอันดับที่สอง นั่นก็คือจงอย่าละเมิดศีลทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดให้เพศแต่ละเพศปฏิบัติ อย่างพระกำหนดให้ปฏิบัติสิกขาบท227สมณเณรทรงบัญญัติให้ทรงปฏิบัติในสิกขาบท10สำหรับฆราวาสปกติธรรมดาให้กำหนดให้ปฏิบัติในศีล5ประการ รวมความว่าทั้งหมดนี้เราเรียกกันว่าศีลคือเป็นปกติเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเป็นปกติ ถ้าเราทำลายก็ชื่อว่าผิดปกติ นี่สำหรับศีลนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปฏิบัติอย่างนี้ คือหนึ่งเราไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว นี่เป็นอันว่าเราต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกประการ แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตมารค่อยละความชั่วทางใจอีก นั่นก็ได้แก่การละนิวรณ์ห้าประการ คือใช้อารมณ์จิตต่อสู้กับนิวรณ์ห้าประการไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่งมีอำนาจเหนือจิตของเรา นิวรณ์ห้าประการก็ได้หนึ่งก็ได้แก่หนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศได้จิตหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ สำหรับอารมณ์ทั้งหกประการนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ แนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัท ป้องกันหักห้ามหรือทำลาย ด้วยอำนาจของกรรมฐาน11อย่าง คือกายคตานุสติพิจารณาเห็นว่ากายมีอาการ32เต็มไปด้วยความสกปรก และก็ใช้อสุภกรรมฐานอีก10อย่างรวมเป็น11อย่างด้วยกัน อสุภะแปลว่าเห็นว่าไม่งามไม่สวยมันเป็นของสกปรกมันเป็นของน่าเกลียด ร่างกายของคนที่เราติดพันและพอใจในส่วนทรงต่างๆอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พิจารณาว่าความจริงมันไม่เป็นแท่งทึบ มันเป็นท่อนเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นอันร่างกายกระจายไปแล้วได้32ส่วน แต่ละส่วนเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก นี่ขอแนะนำแต่โดยย่อเพราะยาวมาก ถ้าเราพิจารณาอยู่อย่างนี้เสมออารมณ์ของกามฉันทะก็ไม่เป็นเจ้าหัวใจเราได้ เพราะเราพยายามหักห้ามทำลายอารมณ์กามฉันทะเสียได้ เมื่อกามฉันทะจะเกิดขึ้นมาก็ใช้อารมณ์นี้ก็หักห้าม พยายามปกติเราควรจะใช้อารมณ์นี้หักห้ามไว้เป็นปกติกันไม่ให้กามฉันทะมันเกิดขึ้นในใจ นี่ขึ้นชื่อว่าตัดความชั่วอารมณ์จิตของด้านกามฉันทะไปได้หนึ่งเป็นนิวรณ์ตัวที่หนึ่ง นิวรณ์ตัวที่สองก็ได้แก่ความโกรธความพยาบาทเป็นความชั่วที่มีความร้ายแรง สร้างความสะเทือนใจสร้างความเร่าร้อนใจให้เกิดแก่เราและบุคคลและบุคคลอื่น ทำลายความสุขทุกประการ สำหรับนิวรณ์ข้อนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนำให้ปราบปรามป้องกันด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ คือเราพยายามต้องควบคุมกำลังจิตของเราให้มีจิตเป็นเมตตาคือความรัก เห็นอกเห็นใจระหว่างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตามเราไม่ประกาศตนเป็นศัตรูเราจะไม่เบียดเบียนเขา ไม่ทำร้ายเขา รายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กรุณาความสงสาร คิดจิตคิดไว้เสมอว่าคนและสัตว์ที่ในโลกที่เกิดมาเต็มไปด้วยความทุกข์ เราจะพยายามหาทุกอย่างที่เป็นความสุขที่ให้เกิดกับเขาตามที่เราสามารถจะพึงทำได้ รายการที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ตัด อารมณ์ความอิจฉาริษยาเกิดที่จะเกิดขึ้นในใจ คิดไว้เสมอว่าเราจะไม่อิจฉาใคร ถ้าใครเขามีความดีเราจะยินดีกับความดีนั้นและปฏิบัติตามเขา ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้อุเบกขาความวางเฉย ถ้าสิ่งใดมันเกิดขึ้น เราไม่สามารถจะระงับได้ เราจะวางเฉยถือคติว่าช่างมันเป็นกฎธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมา นี่ก็มันได้แก่อิทธานิธารมณ์คืออารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ เช่นนินทาประสังสาได้แก่การนินทาและสรรเสริญเป็นต้น หรือว่าความปรารถนาไม่สมหวัง ความแก่เฒ่าความป่วยไข้ไม่สบายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจความตายจะมาถึง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นกฎธรรมดา ถ้ามันเกิดขึ้นมาเราก็ถือว่านี่ธรรมดาเราเกิดมาเราต้องพบแบบนี้ เราไม่ยุ่งไม่เดือดร้อนมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน อยากจะแก่ก็เชิญแก่อยากจะตายก็เชิญตาย มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันรักษาหายก็หายไม่หายก็แล้วไปการรักษาโรคถือว่าเป็นการระงับเวทนาเท่านั้น เราไม่สามารถจะชุบชีวิตของคนที่เพิ่งตายให้เกิดขึ้นมาได้ เราไม่สะเทือนใจใช้อุเบกขา เข้าในทำนองที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณการวางเฉยในขันธ์ห้า เห็นไหมขันธ์ห้าเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตามันต้องสลายตัวเป็นอดิสุด นี่ธรรมะสี่ประการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงอารมณ์เป็นประจำเข้าไว้ เพื่อเป็นการป้องกันความโกรธความพยาบาทจะเกิดขึ้น แต่อารมณ์นี้เป็นอารมณ์คิด แต่บางคนมีอารมณ์ใจไม่ชอบคิด ชอบทรงจิตเป็นปกติให้จิตทรงตัว อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีกรรมฐานไว้ให้อีก ถ้าต้องการให้จิตทรงตัวเพื่อเป็นการทำลายโทสะและพยาบาท องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถให้ใช้กสิณสี่ประการ คือหนึ่งโลหิตกสิณเพ่งสีแดง สองปิตกกสิณเพ่งสีเหลือง สาม นีลกสิณเพ่งสีเขียว สี่โอทาตกสิณเพ่งสีขาว ความจริงกสิณมี10 อย่าง แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้เพียงสี่อย่าง ก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดแต่คืนคิดก็เป็นอาจินไตยไม่มีประโยชน์ ทำตามท่านก็แล้วกัน ในเมื่อทำกฐินทั้งสี่ประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นฌานสมาบัติจิตก็ระงับความโกรธได้ยับยั้งความโกรธได้ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ป้องกัน นิวรณ์ข้อที่สองคือความโกรธและความพยาบาทด้วยการปฏิบัติพระกรรมฐาน8 อย่างตามที่กล่าวมา เราชอบอย่างไหนทำอย่างนั้น เลือกเอาตามอัธยาศัย รายการต่อไปคือนิวรณ์ข้อที่สามเรื่องความง่วงขณะที่ปฏิบัติความดี อันนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ ใช่ทรงแก้โดยการเปลี่ยนอิริยาบถ หรือว่าการแหงนหน้าขึ้นดูดาวลืมตาให้กว้างเอามือขยี้ตาเอาน้ำล้างหน้าลุกคนเดินเป็นต้น เป็นการระงับความง่วงแต่ว่าความง่วงนี่ต้องพิจารณาดีว่าร่างกายมันง่วงหรือว่าร่างกายมันเพลีย ถ้าร่างกายเพลียต้องพักผ่อนถ้าง่วงก็แก้ไขได้ถ้าเพลียแก้ไขไม่ได้ต้องบรรเทาอย่าทรมานตนเกินไป นี่นิวรณ์ข้อที่สี่ก็ได้แก่อุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านรำคาญ ที่เรียกว่าอารมณ์ซ่านนั่นเองจิตไม่ทรงสมาธิบังคับไม่ได้ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นเครื่องแก้หรือกัน จะกันก็ได้จะแก้ก็ได้ เมื่อมันยังไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็คุมอานาปานุสติไว้เป็นเครื่องกัน ถ้ามันซ่านขึ้นมาแล้วก็ใช้อานาปานุสติเข้าเป็นเครื่องแก้อย่างเดียวกันได้ทั้งกันและแก้ อานาปานุสตินี้ก็ได้แก่การควบคุมลมให้ใจเข้าออก คือว่าให้ใจตามสบาย อย่าไปบังคับให้มันหนักหรือมันเบา เอาไปได้เพียงว่าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ทำอย่างนี้วาระได้อย่าให้มากนัก เห็นท่าว่าจะทนไม่ไหวจริงๆก็เลิกเสีย ถ้ามันจะสั้นหนักๆก็เลิกพักเสียก่อน ในเวลาหลังได้จังหวะพอใจโปร่งบ้างก็เริ่มทำฝึกไปครั้งละเล็กละน้อยอย่างนี้ไม่ช้าก็จะเกิดอาการชิน เมื่อเกิดอาการชินจิตก็จะเริ่มมีสมาธิ จนกระทั่งทรงอารมณ์ได้สบาย ขณะที่จับลมหายใจเขาออกได้ยินเสียงภายนอกได้ รู้ชัดรู้แจ้งฟังรู้เรื่อง แต่ว่าเราไม่รำคาญในเสียงสามารถบังคับจิตให้กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกได้ตามปกติ เนี่ยอานาปานสติเป็นเครื่องแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต อันนี้ความชั่วข้อที่ห้าก็ได้แก่การสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มไม่แน่ใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสอนเนี่ยควรจะเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ เป็นของดีจริงหรือว่าไม่จริง ตอนนี้ก็ต้องใช้ปัญญา เข้ามาเป็นเครื่องพิจารณาดูในตอนต้น ว่าที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่า จง อายความชั่วเกรงกลัวความชั่ว ความชั่วเนี่ยมันมีหลายอย่าง เราเอากันอย่างง่ายๆการด่าเขาว่าเขาเสียดสีเขาให้เจ็บช้ำน้ำใจเป็นความชั่ว พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นไอ้ความชั่วความเร่าร้อน ทำความชั่วแล้วเราจะร้อนใจ เราแน่ใจไหมว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ถูก ถ้าไม่แน่ใจลองดู ใครเดินผ่านหน้ามาด่าส่ง เมื่อเราด่าเขาจริงๆจังๆทำท่าทางเป็นโกรธประเดี๋ยวเราก็ถูกด่าตอบ นี่มันเป็นความชั่วเพราะคำด่าเป็นความชั่ว หรือไม่เช่นนั้นใครเขาเดินมาสวนหน้ามาเจอชกเลย ทำร้ายร่างกายเขา เขาก็ทำร้ายร่างกายเราตอบในการตีเขาชกต่อยเขามันเป็นความชั่ว ผลที่จะสนองกับเราก็คือความทุกข์ความเดือดร้อน นอกจากจะถูกทำร้ายตอบน่าจะถูกจะด่าถูกด่าตอบแล้วเราก็มีศัตรูขึ้น เมื่อมีศัตรูความสุขใจมันก็ไม่มี มีต้องระแวงภัยอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอันว่าการที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เราละความชั่วอายความชั่วละความชั่วกลัวความชั่วนี่เป็นผลดี เพราะการสร้างความชั่วขึ้นมาแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ และนอกจากนั้นเราก็พิจารณาธรรมะที่สูงขึ้นไปกว่านั้นตามสมควรกับปัญญาของตน เป็นอันว่าการที่องค์สมเด็จพระทศพล ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในฐานะเป็นผู้มีศรัทธาความจริงพวกเราที่มานั่งอยู่นี่ก็มีศรัทธาด้วยกันหมดทุกคน เพราะจริตของแต่ละคนย่อมมีครบทั้ง6อย่างแต่ว่าอย่างไหนจะเป็นตัวนำเท่านั้น ในเมื่อมีศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็ใช้อารมณ์นี้ตามที่แนะนำมาแล้ว ก็พยายามอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว เมื่อเราอายชั่วกลัวชั่วเราก็สร้างความดีเมื่อสร้างความดีอารมณ์จิตก็เป็นสุข ความเป็นอยู่ก็เป็นสุข เมื่อความดีมีขึ้นแล้วระดับของอายความชั่วกลัวความชั่วจนอารมณ์ทรงตัว ไม่ทำความชั่วต่อไปสามารถบังคับจิตได้ตอนนั้นท่านเรียกว่าฌาน เมื่ออารมณ์เป็นฌานแล้วแทนที่เราจะเกิดเป็นเทวดาเราก็เกิดเป็นพรหมได้ เมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นมาแล้วจิตใจก็เป็นปกติเมื่อสมาธิปรากฏ ฌานปรากฏปัญญาก็ยังเกิด เห็นโทษของการเกิดแต่เจ็บตายว่ามันเป็นทุกข์ มันจะหาความสุขไม่ได้ปัญญาที่สุดปัญญาใหญ่ก็จะเข้ามาถึงเราคือวิปัสสนาญาณ เห็นว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี่หาเครื่องจีรังยั่งยืนไม่ได้การเกิดแก่เจ็บตายมาเพราะอะไรมาเพราะกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ก็เป็นเหตุจะให้เราทำความดีอันดับสูงสุดต่อไปได้ ซึ่งเป็นปัจจัยให้ใกล้พระนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การที่จะแนะนำหมดแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ขอทุกท่านจงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา